สวัสดีเจ้า กราบขอบพระคุณที่ท่านติดตามชมรายการของ Good Idea ที วี และสนับสนุนด้วยดีเสมอ
สวัสดีเจ้า สบายดีเจ้า เช้านี้หมอแก้มมาที่ Walmart แล้วก็พาท่านผู้ชมมาดูนี่เลย จำก็ได้ก่อน นี่คือ RokuTV ไม่ใช่ Roku Box นะ RokuTV หมายความว่าเป็นทีวีบ่ต้องใช้กล่อง บ่ต้องลงทะเบียนบ่ต้องดาวน์โหลดบ่ต้องให้หยังซักอย่างนะเจ้า ครั้นแล้วหมอแก้มมาซื้อ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลตอนนี้มันจัดโปรโมชั่นขัดใจรีบๆไปแล้ว ใครมีลูกมีหลานมีอย่างนะบอกบ่อยากได้อย่างทั้งหลายอ่ะ บ่ต้องซื้ออย่างมาฮื้อฮื้อไปซื้อ RokuTV ฮื้อไปที่ Walmart เลยเจ้า ตอนนี้มันกำลัง sale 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 on sale นะ มาเป็นเครื่องทีวีเลยบ่ใช่กล่องนะเจ้า เครื่องทีวีใหญ่ๆอย่างนี้เลย สองร้อยสามสิบแปด ดอลลาร์ทีวีขนาด ห้าสิบแปด นิ้ว RokuTV บ่แม่น Roku Box นะเจ้า RokuTV นี่เลยที่ Walmart หมอแก้มซื้อมาใช้แล้ว โอ้โห ดีมากเลย บ่เสียเงินเสียคำนะเจ้า เบิ่งฟรีเลยนะเจ้านะ เนี่ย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 มาดูเลย เข้าไปที่ Walmart
เลยหมอแก้มมาแนะนำนี่เลยนะเจ้า RokuTV เห็นบอก RokuTV มาริมามันจะอยู่ในนี่บ่ได้เสียเงินเสียคำสักบาทเลย GoodideaTV อยู่ในนี้เดี๋ยวต่อปุ๊บ ต่ออินเทอร์เน็ตแล้วเปิดได้เลยบ่ต้องโหลดบ่ต้องมีบล็อกบ่ต้องมีอย่างนะเจ้า ตอนเนี้ยมันลดราคา ตอนนั้นหมอแก้มมาซื้อเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบเดือมันเหลือสองร้อยสามสิบแปดที่วอลมาร์ททุกๆสาขา บ่ต้องจ่ายรายเดือนบ่ต้องจ่ายรายปี ดูฟรีแค่ต่ออินเทอร์เน็ตบ่ต้องมีกล่องบ่ต้องมีบล็อก บ่ต้องลงทะเบียนอย่างทั้งนั้นเลยนะเจ้า นี่นะ ท่านไปที่วอลมาร์ททุกสาขาเลยเจ้า ทุกๆสาขาเนี่ยทีวีมักใหญ่ๆนี่เลยนะเจ้า ดูฟรีตลอดเลย นี่แหละ ไปวอลมาร์ทไหนก็ได้ บอกลูกบอกหลานไปซื้อทีวีให้แม่กันดูฟรีตลอดชีพเจ้า เนี่ย ดีมากๆเลยนะหมอแก้มใช้อยู่ทุกๆวันเนี่ยแบบมีเวลาทำโฆษณานะเจ้า เนี่ย รีบไปเลยนะเจ้า รีบไปเลย ไข่มีไข่มีอย่างนี้เดี๋ยวถ้าหอบไปขายตามงานวัดนี่จะหอบไปได้ละเนี่ย เนี่ยสองร้อยสามสิบแปดดอลลาร์เจ้า โคตรถูกเลย เนี่ยห้าสิบแปดนิ้วนะเจ้า นี่ ต่อปุ๊บใช้ได้ปั๊บเลยนะเจ้า ดีมากๆเลยนะเจ้า เนี่ยบ่ต้องซื้อกล่องบ่ต้องซื้อบล็อกบ่ต้องลงทะเบียนบ่มีรายเดือนบ่มีรายปีทั้งนั้นเลย ดูกู๊ดไอเดียได้เลยเจ้า